ไปเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะครับกันที่นักศึกษามหาวิทยาลัยอีสานนะครับได้เข้ายื่นคำร้องต่อศาลปกครอง ให้มีการไต่สวนฉุกเฉินนะครับกรณีการเทียบโอนหน่วยกิตนักศึกษาไปยังสถานศึกษาแห่งใหม่ ที่พบว่าไม่สามารถโอนย้ายไปได้ทั้งหมดตามที่สกอ.นั้นระบุไว้ครับ ที่ศาลปกครองขอนแก่น นายวันชัยคุรีทรัพย์นักศึกษามหาวิทยาลัยอีสานชั้นปีที่ 4 คณะศิลปศาสตร์สาขาการปกครองท้องถิ่น ได้เข้ายื่นคำร้องต่อสกอ.และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อขอความเป็นธรรม และขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉิน กรณีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มีคำสั่งให้เพิกถอนใบอนุญาต ตามคำแนะนำของคณะกรรมการการอุดมศึกษานั้น เป็นการใช้ดุลพินิจโดยมิชอบด้วยกฎหมาย คือเป็นการเร่งรัดดำเนินการออกคำสั่ง โดยปราศจากการไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน ด้วยว่านักศึกษาขณะนี้ยังได้รับผลกระทบต่อนักศึกษาอีกหลายชีวิตอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่มีการถูกสั่งและเพิกถอนใบอนุญาตในการจัดตั้งมหาวิทยาลัยอีสาน ตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม 2555 ที่ผ่านมา โดยนายวันชัยกล่าวว่าหลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยอีสานถูกสั่งปิด และมีการให้เสนอชื่อเพื่อเข้าศึกษาแบบเทียบโอนหน่วยกิตในมหาวิทยาลัยที่กำหนดนั้นทำให้ตนได้รับผลกระทบอย่างมาก เนื่องจากมหาวิทยาลัยที่จะทำการเทียบโอนหน่วยกิตนั้น ไม่เป็นไปตามที่ระบุไว้ว่าสามารถรองรับนักศึกษามหาวิทยาลัยอีสานได้ทุกคนทำให้นักศึกษาเหมือนถูกลอยแพ
คือพวกเราไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ ไป ที่ไหนก็ ไปมหาลัยต่างๆ ตามที่สกอเสนอมานะครับ ผมได้โทรไปถามแล้วนะครับว่า โอนไม่ได้ชัดเจนและมติกกอออกมาเมื่อวันที่ 17 นะครับ การเทียบโอนและผลการเรียนอยู่ในดุลพินิจของแต่มหาลัยที่รับโอนนะครับ ยังไม่มีความแน่นอนนะครับ นี่ออกมาเยียวยาและขยายเวลาไปอีก 6 เดือนนะครับ ขยายเวลาปิดมหาลัยไปอีก 6 เดือน เพราะว่านักศึกษาทุกคนจะได้จบที่มหาลัยอีสาน พวกเราทุกคนไม่ต้องการไปจบที่อื่นนะครับ เพราะว่าเกิดการเสียหายอย่างมาก โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายนะครับ ค่า ยานพาหนะค่าทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ โดย เงินทุกบาททุกสตางค์ได้มาจากผู้ปกครองนะครับ โดยหายากมากนะครับ บางคนก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนานะครับ
ด้านนายอดุลคงพลนักศึกษาปริญญาโทมหาวิทยาลัยอีสานกล่าวว่า ขณะนี้นักศึกษาได้รับผลกระทบมากกว่า 2,000 คนสำหรับนักศึกษาระดับปริญญาโทที่จะสำเร็จการศึกษานั้น ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะไปในทิศทางใด และบางส่วนที่ยังอยู่ระหว่างภาคการศึกษา บางรายไม่สามารถเทียบโอนหน่วยกิตได้ทั้งหมดทำได้เพียงแค่เทียบโอนไปได้ในบางรายวิชาเท่านั้น ทั้งนี้ยังคงต้องเสียค่าใช้จ่ายในการลงทะเบียนเรียนใหม่ ดังนั้นการดำเนินการยังไม่เป็นไปตามที่สกอ.ระบุที่จะเทียบโอนให้ได้แบบ 100% ครับ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ม.ภาคนะครับ คือไปนี่ ไปสอบถามในรายวิชาคือเทียบโอนได้แค่ วิชาพื้นฐาน2วิชาภาษาอังกฤษคอมพิวเตอร์ นอกนั้นเขาจะให้ลงเรียนใหม่หมดเลย ครับคือแล้วก็เสียค่าสมัครประมาณ 12,000 เท่ากับว่าให้เราไปเริ่มเรียนใหม่ นะครับตัวนี้ก็เท่ากับว่า นักศึกษาทั้งหมด ที่ไปประมาณ เกือบ100กว่าคน เท่าว่าถูกหลอกไปมหาลัย ต่างๆนะครับคือทางสก.เขากำหนดแบบแผนมาอย่างนี้เราก็ไป ไม่สามารถที่จะไปเรียน ต่อได้นะครับก็ไปเริ่มเรียนใหม่ว่างั้นเถอะจากม.อีสานก็เขาไม่เอาเลย
สกอหลอกว่าไง
เท่า ก็ว่าให้ไปเทียบโอนได้ 100% นะครับเทียบโอน 100% พอเราไปจริงๆน่ะมันต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก เราคือ ถ้าว่านักศึกษาถูกหลอกนั่นแหละ